เดี๋ยวสิเว้าเรื่องอัน อดีตของสามเณรบัณฑิต บัณฑิตสามเณร ในสมัยชาติก่อนก็คือ เพิ่นก็ได้เกิด ในปลายสมัย ของพระพุทธเจ้ากัสสปะ นะ เพิ่นเป็นคนทุกข์คนยาก เป็นคนที่รับจ้างทั่วไป หาฟืนขาย เกี่ยวหญ้าขาย หญ้าคือสิเป็นหญ้าคา หญ้ามุง หรือจาก หลายอย่างที่ลาวเฮ็ด ได้มั่งบ่ได้มั่ง ได้กินมั่งบ่ได้กินมั่ง แต่มื้อหนึ่งมันมีการประกาศ ในเมืองนั่นแหละ ว่ามีภิกษุเดินทางเข้ามานี่นะ ประมาณเกือบ 100 รูป คนที่ไปประกาศข่าว เป็นคนขี่ม้าดอก ขี่ม้าไปประกาศว่าผู้ใดสิรับเลี้ยงหมู่ภิกษุ แล้วแต่ตามฐานะ ผู้คนเขามีแน่ก็เอาห้าองค์ สององค์ สามองค์ก็ว่าไป เหลือภิกษุอยู่องค์หนึ่ง บ่แม่นปลายสมัยดอก ในสมัยนั่นแหละ ในสมัยพุทธเจ้ามีชีวิตอยู่นั่นแหละ แต่เขาก็บ่ให้อัน เขาบ่ให้อันสามเณรบัณฑิตเด้ เพราะว่าสามเณรบัณฑิตบ่มีอิหยังสิให้ทานคือหมู่ แต่ว่าเพิ่นก็เที่ยวขอร้องอ้อนวอนอยู่หั่นแหละ ผู้นั้นก็ว่าให้แล้ว ด่าให้อีก ด่าอีก ด่าแล้ว ว่าบ่ให้ บ่ให้ ทีนี้ก็เลยรำคาญแนวใดล่ะ อ่ะ เอาไปซะองค์หนึ่ง มึงดูมึงสิ แต่โตมึงเองก็บ่มีกินแล้ว มึงคิดว่ามึงสิเลี้ยงหมู่ภิกษุสงฆ์เหล่านี้ได้บ่ ก็ว่าไป <coughs> และตอนนี้ก็หลังจากว่า เอ้า เขาอนุญาตให้แล้ว ไปขอรับจ้างอยู่ในบ้านเศรษฐีหนึ่ง ว่าท่านเจ้าข้า สิจ้างผู้ข้าอิหยังก็ได้ ขอให้ได้เงินซื้อข้าวจักทัพพีหนึ่ง เพิ่นก็รับจ้างอยู่นั่นแหละ เฮ็ดเบิดทุกอย่างเลย เฮ็ดแบบมีความรื่นเริงบันเทิงเด้ รำไปร้องไป บ่ว่าสิแบกไม้ บ่ว่าสิเกี่ยวหญ้า บ่ว่าสิ ทุกอย่างนั่นแหละ รำไปร้องไป หลังจากเสร็จงานเศรษฐีเรียบร้อยแล้ว ก็กลับไป ไปหาสิดเบ็ด เรียกว่าไปใส่เบ็ด ก็ได้ปลามาพวงหนึ่ง เฮ็ดไปรำไปร้องไป ร้องก็ร้องสารพันในสรรเสริญคุณพุทธเจ้านั่นแหละ ร้องก็เลยรำไปร้องไปนะ ฮอดมื้อนั้นมา ตอนยามมื้อแลง ยามมื้อแลงเศรษฐีเลยสังเกต ปกติแล้วมันหน้าดำคร่ำเครียด มันหาอยู่หากินบ่ได้ มันเป็นหยังบักอันนี้มันคือสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงแท้ เลยบอกว่า เป็นหยังมื้อนี้คือแปลกประหลาด มีความสุขอิหยังกะด้อ ก็เลยว่าผู้ข้าก็ได้รับภิกษุองค์หนึ่ง เพื่อสิได้รับเลี้ยงภิกษุ เลยดีใจ ว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยบ่เคยทำบุญ บ่เคยทำทาน บ่เคยเฮ็ดอิหยังจักอันจักอย่างเลย แต่ว่ามื้อนี้แม้นว่าผู้ข้าสิตายลง แม้นการให้ทานสิ้นสุดแล้ว ก็ขอได้ตั้งใจให้ได้เฮ็ดตามสิ่งที่ปรารถนาเถิด นั่นแหละ เศรษฐีฟังแล้วก็เลยดีใจนำ ก็เลยสนับสนุนเอาขนมให้อีกแน่ ของหวานอีกแน่ ปลาอีกพวงหนึ่ง เพิ่นได้อยู่พวงหนึ่งแล้ว สี่ห้าโต เพิ่นได้มาอีกพวงหนึ่ง แบ่งปันให้ ดีใจรื่นเริงบันเทิง เตรียมตัว มื้อนั้นพระพุทธเจ้าเสด็จเองเด้ แลกเปลี่ยนกับภิกษุ ภิกษุ บุรุษนี่เรา ภิกษุนี่บุรุษนี่เราตถาคตจะขอ ขอให้เธอนั่นน่ะ จงไปอีกบุรุษผู้หนึ่งนะ ไปจั่งซั้น พุทธเจ้าทรงขอเองเด้ แหละ <coughs> เมื่อมีการประเคนภัตตาหารหยังเรียบร้อยแล้ว เพิ่นนั่ง เพิ่นนึกอธิษฐานในจิตเด้ เพิ่นบ่ได้ว่าให้เพิ่นเกิดมารวยเด้ ในชาติหน้าก็ดี ธรรมอันใดที่พระศาสดาตรัสเอาไว้แล้ว สมควรแก่ธรรม ขอให้ข้าพเจ้าจงได้รู้ถึงแก่นแห่งธรรม รู้ธรรมเห็นธรรมตาม ตั้งแต่เมื่อเยาว์วัยยังเด็ก นี่เพิ่นอธิษฐานเอา ขอให้ข้าพเจ้าได้รู้ถึงธรรมแก่นธรรม เมื่อเยาว์วัยยังเด็ก เพิ่นว่าจั่งซี้แหละ นั่นแหละ โดยผลการที่เพิ่นอธิษฐานลักษณะว่าขอได้บรรลุธรรม รู้ธรรม เห็นธรรม ตั้งแต่อายุยังน้อย อย่าให้ทุกข์ทรมานไปยังใหญ่เถอะ นั่นแหละเป็นผลของเพิ่นมาในชาตินี้ ชาตินี้ก็เลยมาเกิดเป็นบัณฑิตสามเณร สามเณรบัณฑิต อายุได้ 7 ขวบ แล้วก็บรรลุธรรมเร็วอีกคือกันนี่ก็ดี แค่โกนผมเพียงครั้งเดียว ผมตกถึงดินปุ๊บ แล้วก็บรรลุอรหันต์เลย นั่นแหละจึงว่าต่างกันกับพวกเฮาที่บ่เข้าถึงธรรม ต่างกันที่เฮาบ่เข้าถึงความจริง เพราะว่าเฮาบ่ค่อยได้ยินได้ฟังธรรมลักษณะ บอกให้วิธีดับทุกข์ไปเลย ส่วนมากมีแต่ให้ขอเอานั่นขอเอานี่ เพิ่นก็บ่ได้ขอเอาเด้เพิ่นอธิษฐานจิตตั้งใจมุ่งมั่นสู่จุดหมายที่เพิ่นปรารถนาเพราะว่าเพิ่นเห็นทุกข์ เนี่ยเพิ่นเห็นทุกข์ จะพูดถึงว่าในศาสตร์นั้นเพิ่นบรรลุ โสดาบันมาแต่ในศาสตร์นั้นแหละ มาแต่ในศาสตร์ของพระพุทธเจ้ากัสสปะแล้ว แต่มาฟังธรรมอันนี้เพิ่มที่เดียวเท่านั้นเลยอรหันต์เลย7 ขวบโกนผมครั้งเดียวได้นี่ผมตกลงดินปุ๊บอนิจจังอนัตตาเกิดดับภายในของเพิ่นปุ๊บปล่อยวางทันทีเลยนั่นแหละ จังว่าและแต่ละคนแต่ละคนถ้าจะอธิษฐานก็ให้อธิษฐานให้ ได้บรรลุธรรม ได้ดวงตาเห็นธรรมถึงพระนิพพานในศาสตร์ปัจจุบันนี่โลดมันจังจ่อ เพิ่นก็ว่าปัจจุบันคือกันนั่นแหละ แล้วในศาสตร์นั้นเพิ่นก็บรรลุคือกัน เป็นพระสกิทาคามีพุ่นล่ะเกิดมาอีกคราวเดียว ไปตกค้างอยู่สวรรค์นิดหน่อยเกิดมาคราวเดียว มาได้ยินฟังธรรมพระพุทธเจ้าโคดมเฮานี่แหละไปโกนหัวเท่านั้นบรรลุธรรมเลย นั่นแหละนั่นแหละมองสิพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ความร่ำรวยก็บ่ทันได้แม่นการพ้นจากทุกข์ ความร่ำรวยก็ดี ความยากจนก็หังทุกข์สองเท่า ทั้งใจทั้งกาย ส่วนร่ำรวยอาจจะเป็นทุกข์ทั้งใจ ของทุกอย่างมีครบเบิดแต่ว่ามีความขุ่นมัวอยู่ในใจ คิดหาอย่างนั้นแหละดีบ่ดีที่บ่ได้มีฟังบ่ได้ฟังธรรมบ่มีธรรม เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้มาต่อในภพนี้ทำเร็วซ้ำ หนักลงไปกว่าเก่าอีก ซึ่งว่าพวกเฮา อย่าไปประมาทในความ อยากได้นั่นเป็นนี่เถอะเอามันชาตินี้โลดชาตินี้ขณะนี้ปัจจุบันนี้นะ ผู้ใดอยู่ได้กับลมหายใจนะ คิดเปรียบเทียบเอาตัวเพียงแค่ว่าปฐมฌาน เพียงแค่ว่าเป็นผู้มีสติอยู่กับลมหายใจตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจ คำว่าสติก็แปลว่านึกนั่นแหละนึกถึงลมหายใจ เมื่อนึกถึงลมหายใจอยู่เนืองๆหรือบ่คิดอย่างอื่นเลยคิดเฉพาะในลมหายใจแล้วเอิ้นว่าสมาธิ สมาธิก็คือจิตตั้งมั่นตั้งมั่นก็ตั้งมั่น โดยฐานแห่งความตั้งมั่นคือลมหายใจนั่นแหละที่แรกเลย เมื่อรู้สึกตัวในลมหายใจแล้วอาการปิติมันเกิด บัดนี้เฮาก็คิดบางทีตอนที่เฮาอยู่ ในลมหายใจนี่กับอาการปิตินี่นะ สุขกับทุกข์มันเกิดบ่ได้เด้ เพราะว่าเฮาบ่ไปคิดนั่น รู้จักบ่คำว่าดับตัณหาอุปาทานในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น คำว่าดับนี่คือบ่คิด บ่คิดถึง บุคคลที่รักมั่งที่เกลียดมั่งบ่คิดถึงสิ่งที่ยังไม่มีมั่งบ่คิดถึง สิ่งที่มีอยู่แล้วมั่ง สิ่งที่มีอยู่แล้วคือความร่ำรวยแต่แม่นผู้รวยก็ดี สิ่งที่ยังไม่มีก็บ่ได้ไปคิดถึงว่าจะไปค้นคว้าหาทางใด แม้ให้พวกเฮาคิดเบิ่งในใจของเจ้าของคักๆอยู่กับลมหายใจอยู่กับอาการปิตินี่นั่นแหละ อยู่จังซี่ ความกระวนกระวายความเร่าร้อนความทุกข์ใจมันจะเกิดมาหม่องใดเพราะว่าเฮาบ่คิดอยากได้ ความคิดนี่ประคองอยู่แค่กับลมหายใจนั่นแหละ ประคองอยู่ ลมหายใจกับอาการปีติ จึงว่าให้นัยยะ ให้ข้อคิด การตามรู้ตามดูตามเห็นความเกิดดับ ไปเอาตัวจ่อมาเลยกับตัวจิตเฮานี่เองนะ จิตบ่มีรูปร่าง บ่มีตัวตน แต่ว่ามันไปซ่อนเร้นอยู่กับวัตถุสิ่งของ บุคคลสัตว์สิ่งของ เมื่อไหร่ก็ช่าง ที่มันไปซ่อนเร้น คำว่าซ่อนเร้นหมายถึงเฮาไปนึกถึงมันนั่นแหละ เป็นภาพสัญญา เป็นความทรงจำเก่าๆ ไปนึกถึงคนผู้นั้น ไปนึกถึงคนผู้นี้ จิตมโน เห็นบ่ล่ะ จิตไปคิดถึงแล้ว มโนคือภาพต่างๆ ที่มันปรากฏขึ้นนั่นเอง วิญญาณ บัดนี้ถ้าเฮาปรุงแต่งต่อปุ๊บ วิญญาณหมายถึงความรู้สึก รับรู้ในความสุขมั่ง ทุกข์มั่ง พอใจมั่ง ไม่พอใจมั่ง จิตมโนวิญญาณ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาแล้วปุ๊บ นั่นแหละภพได้เกิดขึ้นแล้ว เพราะอาศัยว่าจิตมีที่ตั้ง ตั้งในคนผู้นั้น บุคคลนั้น สัตว์นั้น สิ่งของนั้น ไปเพ่ง ไปเล็ง ไปจ้อง ไปค้นมันขึ้นมา แล้วอยากให้มันเป็นแบบนั้นแบบนี้ จิตมโนวิญญาณเกิด ภพเกิด ถ้าตายในขณะนั้นก็เป็นไปตามอารมณ์นั้นแหละ อารมณ์โกรธก็ไปนรก อารมณ์โลภก็ไปเปรต อารมณ์หลงก็เดรัจฉาน ถ้าอารมณ์ดี อารมณ์ ถ้าเฮาไปคิดถึงอยากสร้างพระพุทธรูป อยากสร้างวัด อยากช่วยเหลือคน อยากไปสวรรค์มื้อนี้ นั่นแหละ จิตมโนวิญญาณ ถ้านึกถึงทางดีนะ มันพับออกไปหา โอ้ อยากสร้างพระแบบนั้นเด้ เนี่ย เสือกตายในขณะนั้นซะ ก็ไปสวรรค์ อย่างต่ำก็ดาวดึงส์นั่นแหละ เว้าอย่างต่ำ สำหรับคนที่นึกถึงทานจังซี้ ที่จริงแล้วถ้าคนทรงฌานไปพร้อม มันบ่แม่นแค่นั้นเด้ มันไปพรหมพุ้นเด้ แต่ว่าสามารถเลือกได้อย่างว่า เลือกได้ พรหมก็ได้ สวรรค์ก็ได้ นี่คือจิตที่เฮาไปคิดถึง อยากสร้างพระพุทธรูป อยากสร้างพระเจดีย์ อยากสร้างศาลาโรงธรรม จั่งซี้ หรือว่าอยากถวายพระไตรปิฎก หรือลักษณะในการคิดถึงระลึกถึงบทสวดมนต์ไปพร้อม การทรงฌานที่หนึ่งมันนึกได้เบิดนั่นแหละ ที่หนึ่ง มันก็สามารถนึกได้นั่นแหละ ทุกอย่างเกิดจากจิต แต่ถ้าเฮาสิ ถ้าสิเอาโตที่ว่าให้ดับขาดออกไปเลยเนี่ย จิตนี่บางครั้งก็นึกถึงดีมั่ง บางครั้งก็นึกถึงชั่วมั่ง เป็นกุศลมั่ง เป็นอกุศลมั่ง จิตไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน ใช่สัตว์บุคคลนี่ จิตนี้ก็ไม่เที่ยง มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดากับบุคคลสัตว์สิ่งของ แล้วก็ดับออกจากบุคคลสัตว์สิ่งของเหล่านั้นนะ ไม่ควรถือเอา ทุกอย่างเกิดจากจิต นี่มันก็หดสั้นเข้ามาตัวบัดนี้ ทุกอย่างเกิดจากจิต จิตเป็นผู้คิดผู้นึกผู้ปรุงผู้แต่ง แม้จะเป็นนึกคิดปรุงแต่งเฉพาะเรื่องเดียว แซ่อยู่จั่งซั้นทั้งวันทั้งคืนตลอดชีวิตก็เป็นไปบ่ได้ อ๋อ นี่จิตก็ไม่เที่ยง เนี่ย ไม่เที่ยง บ่เป็นไปตามอำนาจบังคับ นั่นแหละคำว่าสตินี่จึง คำว่าสติจึงสำคัญได้บัด สติ คือการนึกถึงนึกถึงหยังนึกถึงลมหายใจเมื่อตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจแล้วเอิ้นว่าสมาธิสติสมาธิปัญญาปัญญาคือความรู้ทัน ตามรู้ตามดูตามเห็น รู้เท่ารู้ทันมันต้องรู้ทันดะจากมือท่านหยังทันความคิดที่กำลังไปนึกไปคิดไปปรุงไปแต่ง ทีนี้ให้มันคิดไปบางใดปุ๊บก็ดึงกลับมาลมก่อนให้มันมาตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจก่อน นะฮะจังว่าคอยเฮ็ดไป อย่าเพิ่งไปคาดคะเนเอาผลมันสิเป็นเอาเองดอกเมื่อมันตั้งมั่นกับลมจริงๆแล้วเนี่ยนะ การวิตกวิจารณ์ในความคิดมีอยู่แต่อารมณ์เกิดขึ้นไม่ได้ เข้าใจบ่ล่ะ การวิตกวิจารณ์เรื่องนั้นเรื่องนี้มีอยู่ แต่อารมณ์เกิดขึ้นไม่ได้เพราะไม่มีความปรารถนาอันนี้สิเป็นเอาเองเด้อ อันนี้มันสิเป็นเอาเองหมายถึงว่าบ่มีความปรารถนา อารมณ์มันเกิดบ่ได้ก็คือเบิดอารมณ์เบิดความปรารถนาแล้ว วิตกคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ วิจัยวิจารณ์ไป วิจารณ์ ก็คือว่าอยากสรุปผลแบบนั้นแบบนี้นั่นเอิ้นว่าวิตกวิจารณ์มีอยู่เป็นธรรมดา แต่ว่าบ่ได้ปนเปื้อนไปในอารมณ์บ่มีอารมณ์ วิตกคือเฮาสิสร้างอันใดอันหนึ่งโครงการอันใดหนึ่งสักอันสักอย่างวิจารณ์ก็นึกคิดไปเอานั่นเอานี่แบบนั้นแบบนี้ผู้นั้นผู้นี้มาซอยงานจังซั่นจังซี่ปึ๊บ เสร็จก็แล้วไปบ่เสร็จก็แล้วไปคือกันเด้ บ่มีอารมณ์ นั่นแหละจึงบอกว่าทุกคนเอาอารมณ์เด้อ มาเป็นเครื่องยืนยันวัดตนเอง นั่นแหละ <coughs> ทำความเข้าใจคำว่า เรื่องของศัพท์คำว่าสติก็คือนึกถึงนั่นแหละเรื่องของศัพท์มัน ระลึกนึกถึงนึกถึงหยังระลึกนึกถึงลมหายใจ คืออานาปานสติระลึกนึกถึงลมหายใจถ้าอยู่กับลมหายใจบ่ได้ไปคิดอย่างอื่นเลยแม้ชั่วขณะหนึ่งหรือ1 นาที2 นาทีก็สั่งเอิ้นว่าสมาธิ จิตตั้งมั่นในความสงบสงบตัวมันอยู่ในลมลมบ่มีรูปร่างตัวตน ตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจปีติเกิดนะเมื่อปีติเกิดแล้วเอิ้นว่าเอกคะเอกะแปลว่าหนึ่ง เป็นผู้มีจิตหนึ่งที่ตั้งอยู่เพ่งอยู่ ในอารมณ์ที่เป็นหนึ่งเป็นอารมณ์อุเบกขา นั่นแหละอุเบกขาจึงสำคัญ ถึงแม้ว่าจะเป็นอุเบกขาเวทนา ความรู้สึกนี่ยังเฉยๆ แต่ว่าเมื่อมีการกระทบกระทั่งแล้ว เมื่อมีการเห็น การได้ยินเรื่องราวต่างๆตัวนี้เอิ้นว่ากระทบได้บัดนี้เมื่อการได้ยินได้ฟังการเห็นกระทบเรื่องราวต่างๆ <coughs> ถ้าเฮากำลังคิดนึกไปในเกิดความพอใจบ่พอใจ ตัวนี้ล่ะสิเป็นตัวเตือนเฮาเองดึงปั๊บขึ้นมาหาลมหายใจก่อนถ้ามันมีกำลังมากแล้วมันสิเป็นเองหรอก คำว่ากำลังตั้งมั่นมากเข้ามากเข้าเกิดความเคยชินกับ บ่ไปเป็นคนเรื่องมาก บ่ไปเป็นคนสอหลอแสแลเรื่องของชาวบ้านบ่ไปยืนยันบ่ไปตัดสินไผ ดูเขาดูเขา เกิดความเคยชินแล้วเดี๋ยวมันก็ละเองดอก ตัวนี้นะแต่ว่าทุกคนนั่นน่ะ สร้างเหตุ ให้มันพอเถอะผลมันอยู่ในที่เหตุนั่นแหละ ผลมันจะเกิดขึ้นเองดอกเหตุก็คือลมหายใจให้มาก อยู่กับลมหายใจ อยู่กับความรู้สึกอันเป็นอาการปิติระหว่างกลางคิ้วกลางหน้าผากกลางหัวก็ว่าไป ให้ยืนจับเอาจุดเดียวที่มันสามารถทำให้เกิดขึ้นได้เร็วเด้อ มันบ่ผิดจากอย่างดอกที่ว่าอยู่ในปิติในหาอย่าง แต่ว่ามันฟุ้งซ่านจักสิเอาอันใดกันแน่จักสิเอาอันใดตัวนี้ เลยบ่เป็นเอกะเลยบ่เป็นหนึ่งอารมณ์เลยบ่เป็นหนึ่ง เลยอยากให้ทุกคนเฮ็ดมันเป็นหนึ่งและสามารถเกิดทำให้เกิดขึ้นได้ไว มีวสี วสีแปลว่าความคล่องแคล่วว่องไว คือวิธีที่ฝึกให้นี่แหละเหลือบตาเบิ่งปั๊บมันก็ขึ้นปั๊บเลยได้ล่ะบ่หาตั้งแต่ ลมก็ได้เอิ้นว่ารู้สึกเวทนาในเวทนาไปเลยก็ได้ กายในกายคือลมหายใจคือกายในกายอันหนึ่ง ต่อมาก็ มันก็มาอยู่กับเวทนาเวทนาในเวทนาก็อยู่ใน ความรู้สึกอันเป็นอุเบกขาเวทนาขึ้นกลางระหว่างคิ้วกลางหัวนี่เอาอยู่แค่นี้ บ่ต้องไปอื่นอีกจิตในจิตมันก็ควบคุมของมันเองดอกมีจิตในจิตก็คือสตินั่นแหละกำกับความคิด กำกับความคิดกำกับมาไว้ไสไว้ลมมั่งไว้ในความรู้สึกแห่งเวทนาในเวทนามั่ง ตัวนอกๆกับเวทนาเวทนากายก็อย่างหนึ่งเจ็บปวดร้อนหนาวก็รู้ทำการทำงานก็รู้แต่ว่าบ่ทันได้แม่นเวทนาในเวทนาแต่ว่าก็เพื่อที่จะน้อมเข้าสู่เวทนาในเวทนานั่นแหละ เพื่อสิน้อมเข้าไปสู่นั่นแหละ เพราะว่าเฮาบ่ไปคิดถึงผู้อื่นแต่เฮาก็อยู่ในนี่ อย่างอธิบายอยู่เมื่อคืนนี่ก็ดี บอกว่า รู้สึกตัวทั่วพร้อมรู้จักว่ากวาดบ้านรู้สึกว่ากินข้าวนั่นมันเป็นเวทนานอกอยู่แต่ว่าก็ยังดี แต่ว่าเฮาอยากให้ลึกเข้าไปสู่เวทนาในเวทนา ความรู้สึกนอกแล้วถูกปัดออกถ้ามันเข้าไปอยู่ในเวทนาในเวทนาหมายถึงอุเบกขาเวทนากวาดบ้าน ความรู้สึกนอกถูกปัดออกคือเฮาบ่ไปคิดถึงเวทนานอกแต่อยู่ในเวทนาในการทำการทำงานจึงไม่เหนื่อย บ่เมื่อยเด้ มีเฮ็ดไปเรื่อยแล้วก็บ่มุ่งเน้นจุดหมายว่าสิแล้วเร็วหรือแล้วช้าเฮ็ดไปเรื่อยๆนี่แหละจังว่าเฮ็ดจังใดมันสิเกิดขึ้นได้เร็วเกิดขึ้นได้ไว เกิดขึ้นได้ทุกขณะที่นึกถึง เกิดขึ้นทุกขณะที่มีสติระลึกนึกถึง แล้วก็ตั้งมั่นปั๊บทันทีเลย เอิ้นว่าสมาธิ สติ สมาธิ เนี่ย เฮ็ดจั่งใดเฮาสิเร็วในตัวนี้ เลยมีวิธีการฝึกให้ เฮาเอาแบบเดียวเลย เฮาบ่ฝึกอย่างอื่น ฝึกได้เบิดนั่นแหละ ในกรรมฐาน 40 อย่างนี่ เลย 40 ออกไปก็ได้ บ่ฝึกให้ เอาอันนี้ เอาอันเดียวโลด คือเฮาผู้เป็นแล้วนี่ แค่อาทิตย์เดียวมันก็เข้าใจดอกนะ แค่รู้ลมหายใจเข้าออก ย่างแหงนหน้าขึ้นเทิงฟ้า แต่ว่าสติคือนึกถึงลมหายใจเข้าออก มันก็ขึ้นปั๊บทันทีโลดนะ แม้กระทั่งคับขัน เรื่องใดคับขัน รถแหกโค้งตกโค้งจั่งซี้ สามารถนึกถึงลมหายใจได้ปั๊บทันทีเลย มันก็เข้ามาปั๊บ นั่นแหละ องค์ฌานรักษาเอง แนวนั้น จั่งว่ามันมีผลประโยชน์รายได้ หรือว่าส่วนเกินอิหยังก็ว่าไป ส่วนประโยชน์รายได้ส่วนเกินของแถมก็ว่าไป เยอะนะ มีมากนะ อันพวกนี้ ในการทรงฌาน ความเจ็บไข้ได้ป่วยที่ยังไม่เกิดขึ้นก็ไม่เกิดเลย ที่เกิดขึ้นแล้วก็ค่อยๆทุเลาเบาบางและหายไป นี่คือเรียกว่าผลพลอยได้ของแถม อีกอันหนึ่ง บัดนี้ทรัพย์สมบัติที่ยังบ่ทันได้มี หรือว่าการทำมาหากินฝืดเคือง บ่ค่อยสิสมหวังจั่งซี้ แล้วเฮ็ดไปเถอะ 3 เดือน 4 เดือนขึ้นไป เริ่มความสมปรารถนาในเรื่องเงินเรื่องทอง ในกิจการงานต่างๆ นี่เฮ็ดไป นี่คือผลพลอยได้เด้นี่ บ่แม่นหลักมัน แต่ว่ามันเป็นของแถม อันนี้แหละสิลากคนมาจากว่า นั่นแหละผลพลอยได้ จิตตั้งมั่นได้เร็ว ก็สิให้ทุกคนฝึกแบบนี้ ตั้งมั่นหยัง ตั้งมั่นลม ตั้งมั่นอุณาโลม ตั้งมั่นเวทนาในเวทนา เรียกว่าจิต จิตในจิต มีสติเร็วพร้อม นึกปั๊บเป็นปั๊บปั๊บปั๊บ เข้ากันโลดนะ จั่งว่าเฮาเน้น ผลพลอยได้มันเยอะ คนที่ป่วยเป็นโรคนั้นเป็นโรคนี้ก็ค่อยทุเลาเบาบางลงไป คนที่บ่ป่วยคือบ่ป่วยเลยเด้ บาดนี้ นั่นแหละ เอาของแถมมันหลาย <coughs> แต่ก็บ่แม่นแค่นี้เด้ อานิสงส์ของมัน บุคคลผู้ใดทรงฌานตายได้ พรหมโลกเลย พุ้นน่ะ ดีบ่ดีบรรลุอรหันต์ในขณะใจขาดพร้อม โอ้ หลายอย่างอยู่ดอก แล้วก็การทรงจำธรรมะคำสอนอันนี้ คำสอนอันนี้แหละ อาจจะไปบรรลุข้างบนก็ได้ บ่ต้องลงมาเกิดอีก แน่ บรรลุในเทพเทวดาชั้นใดชั้นหนึ่งก็ได้ แม้ตั้งแต่รุกขเทวดา ภูมิเทวดาก็บรรลุได้เด้ อากาศเทวดา จาตุม ดาวดึงส์ ยามา ดุสิต นิมมา ปรนิม ได้ทั้งนั้น ขึ้นไปพรหมโลกได้ทั้งเบิด แต่ว่าต้องมีสุตตะของพระพุทธเจ้านั่นแหละ แล้วจั่งว่ามันมีอานิสงส์มาก อานิสงส์หลาย ว่าให้ทุกคนน่ะมาตั้งมั่นอยู่นี่เถอะ ให้ทุกคนอยู่ในลมหายใจมั่งอยู่ในความรู้สึกในความรู้สึก กายกายในกายก็คือลมหายใจ เนี่ย แล้วก็เวทนาในเวทนาก็คือความรู้สึกอันเป็นอาการปิติจึงเป็นอุเบกขาเวทนาจึงเกิดได้เพราะความคิดมันบ่เป็นนึกถึงบุคคลสัตว์สิ่งของผู้อื่น เลื่อนเวทนาในเวทนา แม้แต่ร่างกายเจ้าของนั่นมันก็แค่รู้สึกตัวว่าทำงานซื่อๆแต่ว่าความรู้สึกที่ลึกกว่านั้นก็คือเอาตัวนี้ จิตในจิตมันควบคุมทั้งเบิดดอกคำว่าธรรมคือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันเกิดการกระทบกระทั่งมันเกิดการรู้การเห็นนั่นนั่นอันโอ้ย นั่นแหละ ถ้ามันกำลังสิคิดไหลไปสู่ทำให้ก่อเกิดอารมณ์ได้กลับมาเลย กลับมาสู่ลมหายใจปั๊บปิติเกิดปั๊บเนี่ยมันสิละของมันเป็น ลำดับลำดับเองดอก ฝึกเอา นะจังเน้นเรื่องเดียว อันอื่นบ่เน้น เห็นก็ให้เห็นแบบอย่างไวเลยคือเห็นความคิดที่กำลังไปนึกถึงผู้นั้นผู้นี้กำลังนึกกำลังปรุงกำลังแต่ง บอกเหตุแห่งความเกิด จิตมโนวิญญาณคือหยัง มันไปคิดถึงบุคคลสัตว์สิ่งของมโนคือภาพ ที่มันบันทึกไว้แล้ว สัญญาบันทึกไว้แล้วเอิ้นว่ามโน ปรุงแต่งอยากปรับอยากปรุงอยากเปลี่ยนอยากแปลงอยากให้เป็นจังซั่นจังซี่วิญญาณเกิด วิญญาณนั้นเกิดจากตาหูจมูกลิ้นใจวิญญาณเกิดจากสัญญาอันตาหูจมูกลิ้นใจบันทึกไว้แล้ว ทีนี้เฮารู้ทันมันปั๊บดึงกลับมาเลยก็เห็นอ๋อจิตก็ยังบ่เป็นของเจ้าของเอง มีความมันบ่ได้คิดแค่เรื่องเดียวเลื่อนว่าเกิด มันเดี๋ยวไปคิดไปเรื่องใหม่อีกเลื่อนว่าดับนี่เห็นความเกิดดับนะ ดูเข้าดูเข้ามันก็บรรลุหั่นละ บรรลุแล้วก็เลยบ่ได้เฮ็ดหยังดะ มันก็อยู่ของมันจังซั่น <coughs> สังว่าทนฝึกเอาเด้อ เอาละพอ
ยะถา วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวเมวะโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิทิตังอิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณีโชติระโสยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆา ยุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง
รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สัง